วันนี้ก็จะมาสำรวจความหลากหลายนะคะของสาหร่ายทะเลในพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะ โอ้ อันนี้ก็เป็นสาหร่ายสีเขียวที่ยังไม่เคยเจอนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกับพวกใบมะกรูดนะคะ ก็คือสีเขียว จริงๆตัวรากมันก็คล้ายพวกใบมะกรูดนี่แหละค่ะ ดูใบมัน สวัสดีค่ะ ชื่อนุ้ยนะคะ เป็นนักวิจัยเกี่ยวกับสาหร่ายทะเลค่ะ ทำงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ
แหม่แม่แม่และแล้ววันนี้ก็มาถึงเราได้เจอกับพี่นุ้ยนักวิจัยคนสวย ที่จะพาพวกเราลงเรือข้ามน้ำข้ามทะเล ไปสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพของพืชกับสิ่งเล็กๆที่มีชีวิต นั่นก็คือสาหร่ายนั่นเองครับ
วันนี้ก็จะมาสำรวจความหลากหลายนะคะของสาหร่ายทะเลในพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะ ตอนนี้นะคะทีมงานของเราก็กำลังใช้วิธีสกินนะคะ ลงไปดูว่าจะมีสาหร่ายบริเวณไหนบ้างนะคะ หลังจากนั้นเมื่อน้ำลง ซึ่งวันนี้คาดว่าน่าจะประมาณ สามถึงสี่ โมงเย็นนะคะ ก็จะลงไปสำรวจอีกทีค่ะ แล้วก็เก็บตัวอย่างสาหร่ายในบริเวณหาดทรายแล้วก็โขดหินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสำรวจสาหร่ายนะคะ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างค่ะ ไปด้วยกันเลยค่ะ
ดูเหมือนพี่นุ้ยของเราจะดูชิลและมีความสุขมากๆเลยนะครับ กับการสำรวจสาหร่าย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าพี่นุ้ยจะเจอสาหร่ายชนิดใดบ้าง
ถ้าตัวอย่างบางชนิดอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถใช้ใช้มือดึงนี่แหละค่ะ ดึงธรรมดา โดยดึงให้ติดทั้งต้นนะคะ เพราะว่าลักษณะของสาหร่ายบางอย่าง มันจะใช้ลักษณะของส่วนส่วนล่างนะคะ ส่วนที่ทำหน้าที่คล้ายรากด้วย
นั่นนั่นนั่นพี่นุ้ยเจอสาหร่ายชนิดใดอีกครับ
จะเป็นสาหร่ายสีเขียวสกุลหนึ่งค่ะ ชนิดหนึ่ง พบมากฝั่งอันดามันนี่แหละค่ะ หน้าตามันก็จะคล้ายๆใบพัด
แล้วสาหร่ายในประเทศไทยมีกี่ชนิดครับพี่นุ้ย
ถ้าในประเทศไทยจะมีสองชนิด ก็มันจะมีชนิดที่มีหินปูนเคลือบเยอะๆกับอีกอันหนึ่งชนิดที่มีหินปูนเคลือบอ่อนๆลักษณะของซี่ ซี่ของอที่เป็นใบของมันนะคะ ซึ่งอาจจะต้องไปส่องกล้องจุลทรรศน์ทีหลัง ขึ้นอยู่แนวโขดหินในเขตน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ เวลาเก็บก็จะพยายามเก็บ ทั้งต้นให้มีส่วนที่เป็นใบพัด แล้วก็จะเป็นรากฝอยเล็กๆติดมาด้วยสำหรับสาหร่ายบางชนิดนะคะ ที่เราไม่สามารถใช้มือดึงได้ เพราะว่าเรากลัวจะทำให้ ส่วนล่างของมันถูกทำลายนะคะ เราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ในการช่วยงัดอีกนิดนึงนะคะ นี่เราก็ได้สาหร่ายใบมะกรูดต้นเล็กมา สาหร่ายใบมะกรูดนะคะ ลักษณะเด่นของมันก็คือจะมีลักษณะใบเล็กๆ เหมือนรูปไตอะค่ะ ต่อต่อกันเหมือนใบมะกรูดเลยตามชื่อของมัน และอีกอย่างหนึ่งมันก็จะค่อนข้างแข็งค่ะ เป็นสาหร่ายที่มีการสะสมหินปูน ซึ่งการสะสมหินปูนก็มีส่วนสำคัญนะคะ ในการลดโลกร้อน เหมือนสาหร่ายสีแดงบางชนิดนะคะ นะคะ ก็ เมื่อเราเก็บสาหร่ายเราก็จะเตรียมใส่ถุงพลาสติกธรรมดา อาจจะใส่น้ำนิดนึง
แล้วทำไมเราต้องใส่น้ำด้วยล่ะครับ
เพราะว่ากันมันแห้งค่ะ ถ้าเราไม่ได้เอาไปทำเป็นเฮอร์บาเรียมเลยนะคะ เราอาจจะต้องใช้วิธีการดองฟอร์มาลีนไปนะคะ เราจะไม่ใช้แอลกอฮอล์เพราะว่าแอลกอฮอล์มันจะเป็นตัวทำลายสี สาหร่ายจริงๆแล้วเราจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ตามสิ่งที่เรียกว่ารงควัตถุ ซึ่งก็แปลว่าสารที่ทำให้เกิดสี ก็จะมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน สาหร่ายสีเขียว สาหร่ายสีน้ำตาล แล้วก็สาหร่ายสีแดงค่ะสำหรับบ้านเราก็จะมีทั้งสี่ชนิดเลยนะคะ ก็สาหร่ายที่มีความหลากหลายมากที่สุดก็จะเป็นกลุ่มสาหร่ายสีแดง เพราะว่ามันจะมีตั้งแต่ ขนาดเล็กๆนะคะ เป็นเอพิไฟต์ที่เกาะกับสาหร่ายตัวอื่นไปจนถึงขนาดใหญ่ ค่ะ
พี่นุ้ยครับพี่นุ้ยครับผมสงสัยว่าทำไมสาหร่ายถึงมีสีแตกต่างกันล่ะครับ
สาหร่ายมันจะมีเขาเรียกว่าความจำเพาะต่อความเข้มของแสงต่ออุณหภูมิที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นนะคะในระดับช่วงน้ำขึ้น แสงแดดมันก็ส่องถึงในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ถ้า น้ำลงปุ๊บ แสงแดดมันมากเกินไปอะค่ะ สัมผัสแสงแดดโดยตรงเลยค่ะ มันก็จะมันก็จะฟอกตัวมันถึงได้มีส่วนที่อยู่ทั้งน้ำลึกน้ำตื้นแล้วก็ชายฝั่ง เพราะฉะนั้นสาหร่ายที่อยู่ในน้ำลึกส่วนใหญ่จะเป็นสาหร่ายสีแดงค่ะ เพราะว่าความถี่ของสีที่มันเป็นกลุ่มสีแดงสีม่วงเนี่ย มันจะความถี่สั้นมันจะทะลุทะลวงได้มากกว่า ตัวที่อยู่ในน้ำลึกส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มสีแดง เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าคนศึกษาเรื่องนี้น้อย
การลงพื้นที่สำรวจในวันนี้พี่นุ้ยเจอกับสาหร่ายชนิดอะไรบ้างครับ
การสำรวจภาคสนามครั้งนี้นะคะ ก็พบสาหร่าย ถึงสามกลุ่มนะคะ ก็มีทั้งกลุ่มสีเขียว กลุ่มสีแดง แล้วก็กลุ่มสีน้ำตาลนะคะ โดยกลุ่มที่เด่นนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มสีเขียวค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มสาสาหร่ายใบมะกรูดนะคะ ที่เจอบริเวณนี้ แต่จริงๆแล้วสาหร่ายที่มีความหลากหลายมากที่สุดก็น่าจะเป็นสาหร่ายสีแดง เพราะว่ามันยังมีสาหร่ายเล็กๆต้นเล็กต้นน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าในการสำรวจงานอนุกรมวิธานของสาหร่ายจะไม่ได้จบที่ภาคสนามค่ะ เราต้องเอาไป ตรวจสอบในห้องปฏิบัติการอีกทีถึงจะยืนยันได้ว่าเราพบกี่ชนิดหรือกี่กลุ่มกันแน่นะคะ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะ
นั่นนั่นนั่นดูนั่นคุณผู้ชม ดูเหมือนพี่นุ้ยจะเจอกับอะไรบางอย่างที่น่าสนใจแล้วนะครับ
วันนี้เราโชคดีนะคะ นอกจากได้กลุ่มสีเขียวแล้วเรายังเจอสาหร่ายกลุ่มอื่นอีกด้วยนะคะ อันนี้เป็นสาหร่ายสีน้ำตาล มีชื่อไทยด้วยค่ะ เราเรียกว่าสาหร่ายเห็ดหูหนู ก็พวกนี้มันจะมี ส่วนท้ายที่ยึดติดกับหิน อย่างค่อนข้างหนาแน่นอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วย นี่ค่ะ เป็นสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ ที่มีชื่อไทยว่าสาหร่ายเห็ดหูหนูค่ะ หรือว่าพาดีน่า ก็พบได้บ่อยค่ะ มันจะเกาะอยู่ตามโขดหินในเขตแนวน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ ใบมันจะแผ่เป็นแผ่นเหมือนเห็ดหูหนูเลยค่ะ ที่ใส่ในอาหาร จริงๆจีนัสนี้มีหลายชนิดแต่เราก็เรียกเห็ดหูหนูหมดเลยนะคะ หน้าตามันต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ อันนี้ก็เป็นสาหร่ายสีเขียวที่ยังไม่เคยเจอนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกับพวกใบมะกรูดนะคะ ก็คือสีเขียว มันเป็นกลุ่มสาหร่ายสีเขียวแล้วก็สะสมหินปูน เพราะว่าเนี่ยค่ะมันยังแข็งแข็ง
โอ้นี่มันลึกขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นกลุ่มรากฝอยๆกับ
ว้าว
ค่ะ จริงๆตัวรากมันก็คล้ายพวกใบมะกรูดเนี่ยแหละค่ะ แต่ตัวใบมันไม่เหมือน
เฮ้
สวยมาก เหมือนพัดอ่ะ ประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามีการทำลายพื้นที่ป่าเพื่อเปลี่ยนเป็นที่อยู่อาศัย แต่เราไม่เคยขาดออกซิเจนเลย ออกซิเจนมาจากไหน ก็มาจากสาหร่ายในทะเลนี่แหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นพระเอกตัวจริงในการผลิตออกซิเจน
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสาหร่ายจะมีหน้าที่ผลิตก๊าซออกซิเจน วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นุ้ยคนสวยมากๆเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้ดีๆ และพาพวกเราไปสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพของสาหร่าย ใครดูไม่ทันแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับ
ในครั้งต่อไปนะคะ นักธรรมชาติวิทยาจะไปสำรวจสิ่งมีชีวิตกลุ่มไหนและในสถานที่ไหนนะคะ ก็อยากให้ติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้การสำรวจสาหร่ายกับนุ้ยก็ขอลงจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นพระเอกตัวจริงในการผลิตออกซิเจน
ครับผมแล้วนางเอกล่ะครับ
นางเอกในเรื่องนี้ไม่มีค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นซีรีส์วาย
ว้าย
<laughs>